มาจากภาคพี่น้อง สาวพวงมาไล่สองรอบมาท่านนี่บิดโค้งอยู่ ต้องห่วงเบิ่งเอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยหยัง
หลุดมากเลยนะ
ก็เบรกล้มซุ่มนี่
ไม่ใช่รถคันนี้ หลวดมากเลยนะไม่เจอ
โอ้ยซุ่มนี่เขารถ บรรทุกเขาบ่ได้ไปตื่นเต้น
ก็แม่นเด้ หลวดมาพอกันเนี่ยละ
เบรกดีแล้วมื้อนี้เบรกพิเศษ ปั๊มลมเปลี่ยนปั๊มลมใหม่หมด บ่ได้ใช้ของเดิมรถ ก็ยังคือแม่แรงที่มันแรงอยู่
เออจัง หยัง ยังโตแนวดีดรถขึ้นไหม
นั่นล่ะแม่แรง เขาก็ว่าแม่แรงนี่ล่ะ
เราก็หลุดกันเนาะเราก็เป็นไป
เรียกแม่แรง
คือตัวน้อยๆนั่นเป็นแล้ว มันก็ว่ามันหลุดแล้ว
แม่มันจะเห็นนะ
คือตัวหน่อยเลย
ลูกมันน้อยกว่านั้น
Give it to me like.
เอาบ่ถือว่า สิไล่ไปในทางไหนโอเคอยู่ มีไห้มีหน้ามีนั่น
เขาปวดแต่ก็บ่งามอย่างบ่ ให้คนรถมาเด้อ
มันหยัง
ฝรั่งนั่นล่ะ
โอ้ยไปขายจังได๋มันสำปะหลัง
เอากับได้รถ
อย่าสว่าไปขายพุ่นเด้อ แม่สอดเด้อ พบพระพุ่นเด้อมันบ่แม่นเด้
เปิดแล้วศูนย์อาหาร
Give it to me like.
กาแฟเด้
เรา
บ่นะ
โอ้ยเสียสิได้แต่ละกิโล
ของก็มาได้103กิโล
ทั้งหมดมันลอยเท่าไหร่
160
Give it to me like.
165 160เท่าไหร่ เรียก60กิโลเดี๋ยวนี้
เหลือ63 กิโล
166เด้
มัน166 โลเลย
66 65มานี่
I love you.
ขึ้นเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กูจะอยากย่ำมากกูอยากย่ำลง
เอา มากตอนเดินทางมามันก็ยังขึ้นยังลง <coughs> กลับก็ต้องไม่ขึ้นไม่ลงคือกัน
ก็ต้องแบบ
เพราะกันล่ะ <coughs> รถชลบุรีต้น ไกลก็รถเท่าอีกต้น เอาอีก62 กิโล บ่ไกลบ่ไกล5 โมงฮอดฮะ5 โมงฮอด ชั่วโมงหนึ่งกับ20 นาทีนี่
อ๋อใส่เวลาขึ้นมานี่จักชั่วโมง
80 นาที60 กิโลเหรอ
จักชั่วโมงใส่เวลาขึ้นมา
Give it to me like.
3 ชั่วโมง ตีเฉลี่ยกิโลหนึ่งแลน2 นาที
ไปได้เรื่อง แต่ห้องขาม หน้าผา
I love you. Give it to me like. I love you.
เอาพี่น้องเลย ยังไงกับเบิ้งเอานะครับเส้นทาง ฝ่าก็ร้อยฝ่า นะครับสูงครับ
คนรู้ตกใจเลย
เลี้ยวลงไปข้างทางนี่โอ้ยรถแล่นทุกคนซุ่มหนึ่ง แม่นบ่มีรถแล่นบ่ถึงตั้งแต่
มันโค้งมากคนละทาง คนบัดนี้สิลงไปคนเดียวบัดนี้ ไปเห็นเส้นทาง ค่อยๆเด้อบางทางเด้อ โอ้ไม่ไหวแล้วมันจะเป็นโรคหัวใจเรา เสียวเสียวเลย
รถกระจกลงทางรถ พักได้เห็นบ่น่ะ
โอ้ยอย่าไปเหลียวเบิ่งเถอะฮะ ไม่ที่จัง
ดูนะแม่นเบิดผัก
โอ้ยทางลงทาง ลมยางก็ สิหักสิทนละ ปล่อยแน็กขี้นั่นน่ะ
เนี่ยอันแจ้งเขา
ลอง
เลยเห็นทางอยู่
ใจร้อนตกใจ ค่อยๆ
ดมยาแล้วไล่หนึ่งพี่น้อง หมองนี้คือหมองใดนี่ง่วงมันคือกายยืนกินอยู่สั้นแท้
โอ้ย ก็จะปลูกไว้
ฮะ
จะปลูกไว้ ไม่จะมาหนูไม่อยากมองเลยนะ
โอ้
เป็นหมู่บ้านยังโปรดมาเกิด บ้านลมเก่า
บ้านล่มเก้า
ค่อยๆค่อยๆ
บ้านร่มเกล้านี่ละบ้านร่มเกล้า มีหม่องที่หาบซ้ำนี่ล่ะเขาเจ้าก็มาเฮ็ดเฮียน เฮ็ดบ้านหมู่บ้านใส่
วันที่หัก
ที่ราบ ที่ราบ มีพื้นราบซ้ำนี่ล่ะเขาเจ้าก็มาเฮ็ดหมู่บ้านใส่พี่น้อง
ค่อยเด้อ
ไอ้เกียร์ต่ำได้บ่เนี่ย เอา
ค่อยลงได้บ้านได้ลงได้บ้าน ค่อยๆมันขึ้นไป
อีกปล่อยเบรกปล่อยคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถ
ค่อยๆโอ้ยโค้งแล้ว ดีนะดีนะบ่มีรถสวนมา
เบิ่งเอา บ่แม่
ดีนะ
นไอ้โค้งธรรมดานี่พี่น้อง
โอ้ย
โค้งหัก บ่มันโค้งหักศอกเลยโค้ง
ม้วนศอกเลยล่ะ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อค่อยๆไม่รถมานี่
หนีบขี้ตะแลให้ว่าจั่งซั่น
ม้วนศอกม้วนแขนโอ้ยเนาะ
พุ่นน่ะดอกดาวเรืองมาปลูกเสืออยู่ เอา
จัง ง่วงหลาย
ลงพื้นราบหมู่บ้านแล้ว
ฟังเสียงข่อยดูพี่น้องบ่เห็นบ่ โอ้ยสิหักแล้วเลี้ยวลงมานะ ใจสิขาด
เห็นว่าเพื่อนเรามองได้ล่ะรถแล่นยุ่งสูง
บ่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 สิหัก ต่อไปข้างหน้า
โอ้ถนนดีแล้วช่วงนี้ โรงเรียนบ้านร่มเกล้า บ้านร่มเกล้า4
เก้าเผ่าไทย
ส้มตำลาบยังมีส้มตำลาบอยู่ผู้ใดล่ะมาสั่งมา เฮ็ดขายแต่อยู่นำหมู่นี่
มีบางคนเด็ก
แสดงว่าเจอ คนอีสานนี่เนาะ พักรถ
เออ1 กิโล จอดนี่นะ ค่อยค่อยค่อย มันไม่จะเอา
โอ้ยไม่อยากพากไปน้องเลยทาง
ก็จะพาว่าข่อยสิห่างว่าข่อยดมยาดมมาปุ่นท้องแล้ว ปุ่นท้องปุ่นใส่แล้วสิห่างแล้ว
<coughs> โอ้
โอ้ไปเลี้ยวเบิ่งไปเลี้ยวเบิ่งอันข้างล่างว่าหั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลือกห่าง
ซุ่ม คน หมู่บ้านแถวนี่เขาเจ้าได้ออกไปเรียนหนังสือข้างนอกไปเฮ็ดงานข้างนอกเนี่ยเขาเจ้า คือสิบ่อยากเข้ามาผมว่า เนาะ ลำบากคือเด้ คือพ่อทางเมียบ้านเจ้าของแล้วโอ้ย
ยังคิดอยากสิกลับอีกอยู่เนาะ
ไปล่ะหม้องพัก พักรถเฮา นี่ติซ้ายขวามือเฮาติ
โอ้ อันนี้ก็อิหยัง แม่นบ่
แม่น
พักมัน ไกล จอดลงรถเพื่อให้มันส่วงจัง แล้วลงรถปั๊บสิฮากแตกซะ
200 เมตรข้างหน้าบ่ได้ของมันถึงนี่
เดี๋ยว
หม้องนี้คือหยัง
พุ่นละทางเขา
ฮะ
ไม่รู้อันนี้บ่แม่นดอกพุ่นข้างหน้าแล้วพุ่นทางเขา
แม่นบ่
วันนี้ อ่า แกงลาดอิหยังนั่น
เขาลาดแจง ผู้พิชิต1,219โค้งโอ้ยห้องน้ำอยู่มีห้องน้ำอยู่
219
ไปครับไปต่อ
นี่จุดพักรถ
เจ้ นี่เจ้
คีรีราช หมวดทางหลวง
นี่เจ้
สิแม่นตัวเราเห็นอยู่ก็ได้
เดี๋ยว โอ้